เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ วัดโพธิ์ทองบางมดนะคะ ก็ได้มีการจัดพิธีถวายสักการะพระอริยเจ้าบูชาพระมหาบุรพาจารย์ขึ้นค่ะ งานนี้นะคะบรรดาศิษยานุศิษย์เนี่ยก็มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง เรามีภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ วัดโพธิ์ทองบางมดกรุงเทพมหานครนะคะ ได้มีการจัดพิธีถวายสักการะพระอริยเจ้า บูชาพระมหาบุรพาจารย์ค่ะเป็นงานบุญนะคะที่ใหญ่แล้วก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีค่ะ เพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พระพุทธธรรม พระสังฆเจ้า พระอริยเจ้า พระมหาบุรพาจารย์ และสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์ค่ะโดยมีพระครูวิสิทธิพิทยาคม หรือพระอาจารย์วราปุญญวโรเป็นประธานในพิธี กล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรัย ซึ่งพิธีถวายสักการะพระอริยเจ้าบูชาพระมหาบุรพาจารย์ในปีนี้ ก็ยังคึกคักเช่นเดิมค่ะ คลาคล่ำไปด้วยบรรดาศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนนะคะ ผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วสารทิศมาร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ใช่แล้วนะครับถือว่าเป็นงานบุญใหญ่นะครับที่จัดขึ้นทุกๆปีก็จะมีศิษยานุศิษย์นะครับรวมไปถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงเองก็ไปร่วมงานร่วมในพิธีอย่างคับคั่งเลยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้ที่ร่วมงานรวมไปถึงครอบครัวทุกๆคนด้วยนะครับ
ค่ะ